ต่อขอมานะคะ เพราะว่าติดล็อกอยู่เชิญใครไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีคนตามเพิ่ง 50 นะคะ ต่อเป็นช่องใหม่เนาะ ส่วนอันนี้บ้าน YouTube อันนี้บ้าน Facebook ขึ้นแม่งทุกช่องเลย เอาสิ เอากับเลยาค่ะ ขออนุญาตทาแป้งแป๊บหนึ่งนะคะ ผ่อนวันของฉัน ปัดไปทางขวาเพื่อดูความคิดเห็นเพิ่มเติม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ผู้ใดมาในบ้านแดงเนี่ย อีฉันขึ้นไลฟ์สามช่องทางพี่น้อง Facebook แต่ว่า Facebook ขึ้นช่องส่วนตัวนะคะ ใครไม่ได้เป็นเพื่อนก็ไม่เห็นนะ ส่วน YouTube ขึ้นบ้านเลยาชาแนล ชะนีมีช่องนะคะ ต่อขึ้นเลยา underscore เพนพิมพ์เนาะ อันนี้ขึ้นต่อใหม่ ต่ออีกอันหนึ่งอยู่เครื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเลยา สวัสดีค่ะคุณวีโว ข่อยเฮ็ดบ้าเฮ็ดบอของข่อยหยังดอกอ้ายเอ้ย วันหยุดเนาะ วันหยุดพอดีข่อยมีติ๊กต็อกใหม่ มันเพิ่งไลฟ์ได้มื้อนี้ มันเพิ่งไลฟ์ได้มื้อนี้ ข่อยก็เลยขึ้นแม่นสามช่องทางเลยจ้ะ เอาคักๆ เบิ่งกับข่อยเนี่ย ทำงานไปแล้ว 2 ชั่วโมงนะคะ ส่วน เอ้า บ้าน Facebook ทำไมมืดจังเลย ทำไมมืดอย่างนี้คะ เดี๋ยวนะ โอ้ จักสิจัดกล้องจัดแสงจังไดดอกพี่น้องจ๋า เอฟเฟกต์ใหม่ วิถีคนว่างงานไหมเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าคนว่างงานไหม สามช่องขึ้นพร้อมกัน ที่จริงข่อยมีห้าช่องพุ้นเด้อ ต่อข่อยมีสามช่อง สี่ช่องจ้า มาเรีย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ รู้สึกว่า ขึ้นบ่มีสาระหยังค่ะ ทดลอง ทดลองเฉยๆ อ๋อ อันนี้ X save ใครเนี่ย อันนี้ไลฟ์อยู่ไหมนี่ ใน Facebook นี่ไลฟ์อยู่ไหมนี่ คนไปไสเบิดเนี่ย บ่มีแนวมาเว้าให้ฟังบ่จ้ะ มื้อนี้วันอันนี้ค่ะ มื้อนี้วันหยุดสโลวีเนียเนาะ มื้อเช้าก็มีคนมาถามเรื่องว่าทำงานสัญญาอิหยังเกาะ อิหยังเกาะ เพิ่นถามเรื่องหยังวะ เพิ่นถามว่าจั่งใดเกาะ มื้อเช้าคำถาม ถามว่าสัญญาจ้างงานระยะสั้น แต่เพิ่นมีว่าวีซ่าถาวรแล้ว บัดทีนี้สิไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานว่าซั่น นายจ้างว่าไม่ได้ เธอเป็นสัญญาพิเศษว่าซั่น ก็ได้โสขี้ตากันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้โสขี้ตากันอยู่ว่า จะสัญญาสั้นสัญญายาว สิทธิประโยชน์วันหยุดก็ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าผู้ใดไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ถ้าบ่ได้เลื่อนวันหยุดเป็น บ่ได้หยุดมื้อชดเชยเข้าไปก็ ค่าแรงก็ว่ากันไปนะจ๊ะ อย่างน้อยๆ ก็ต้องได้เกินจากค่าแรงเก่าอีก 50% นะคะ เขียนให้หมดแล้วนะใน Facebook นะคะ ไปอ่านเอา บ่มีแนวมาเว้าสู่ฟังบ่จ๊ะ โอ้ย มันก็มีแต่แนวเดิมๆ แนวเก่าๆ เนาะ ข้อยก็เบื่อ ข้อยก็เซ็ง เว้าไปก็สองไพเบี้ย นิ่งเสียก็อยากเว้าอยู่ อยากเว้าอยู่ อันมื้อแลงผู้ใดสิไปฮาโลวีนทางใดแหน่ จักโมงจักยามล่ะนี่ประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้สโลวีเนียกี่โมงวะ นาฬิกาข้อยอยู่ไส บ่าย 3 บ่าย 3 โมง อยู่นี่กำลังบ่าย 3 โมงแลงนะคะ โอ๊ย ทางบ้านเฟซบุ๊กข้อยคือบ่ติงนี่ เอ้า ข้อยเฮ็ดหยังของข้อยนี่ ว่าไปอีกละ เลยากก็ได้ ทักทายค่ะคุณอะไร อ่านชื่อบ่ออกแหม บ่มีแนวมาเว้าให้ฟัง อยากฟังเรื่องหยังจ้า สิว่าพิเม่นมาสิ อัน สวัสดีค่ะน้องเลยา สวัสดีค่ะ 3 ทุ่มกว่าแล้วบ่ โอ้ อันนี้กำลังบ่าย 3 แม่นบ่วะ 15 15 16 17 18 19 20 2 ทุ่มหรือเปล่า หรือนาฬิกาข่อยบ่ตรง หรือนาฬิกาข่อยบ่ตรง นาฬิกาข่อยเครื่องใดแน่นี่ 3 ทุ่ม 23 โอ้ ถ้า 3 ทุ่ม 23 แสดงว่านาฬิกาข่อยบ่ตรงเหรอ 15 อ๋อ ใช่ ใช่ 15 บวก 15 บวก 6 เป็น 21 ถูกค่ะ 3 ทุ่ม 23 ถูกค่ะ ตอนนี้กำลังบ่าย 3 23 ค่ะ ข่อยจำเวลาสับสนเนี่ยพี่น้องตอนนี้ เพราะว่ามันปรับเวลามา เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ปรับเวลามาช้าลงอีกชั่วโมงหนึ่งเนาะ ก็จนกว่าสิเข้าหน้าร้อนค่อยสิปรับคืนมาเป็น 5 ชั่วโมงห่างจากไทย ตอนนี้ประเทศไทย 21 นะคะ ติ๊กต็อกข่อยมันยังปลดล็อกเชิญคนร่วมบ่ได้พี่น้อง อันนี้ช่องใหม่ แต่ว่าช่องเก่านั้นมีคนตาม มีคนตามอยู่ แต่มันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง แต่บังเอิญว่าอันนี้ มีเรื่องเม้ามอยหยังกันวะติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีเรื่องเม้ามอยหยังวะติ เรื่องดราม่าก็บ่มีดอกพี่น้อง ก็มาทักทายไปซั่นล่ะ ว่างเนาะ ที่จริงบ่แม่นว่างดอก เวียกข่อยก็มีอยู่ แต่ข่อยขี้คร้าน มันวันหยุดก็ให้ข่อยหยุดแหน่แหม ทำงานไปละสอง ข่อยสิยัดสะดุดได้บ่นี่ ติ๊กต็อกมันสิแบนข่อยบ่เนี่ย สวัสดีค่ะคุณชู สวัสดีจ้า ว่าซั่น อัน เป็นไดทางไทย อากาศหนาวบ่จ้า เอ้า ข่อยคือกลับกล้อง อันยูทูบข่อยนี่ก็ได้ โอ้ เฟซบุ๊กข่อย มันหลายช่องหลาย ข่อยก็สับสนเลยเด้บัดเนี่ย ข่อยก็สับสน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่านหลายช่องเนาะ อัน มื้อนี้วันหยุด สโลวีเนียก็สิหยุด มื้อนี้ มื้ออื่น วันอาทิตย์ สามมื้อ สามมื้อเลยเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อไปไหว้สุสาน วันอาทิตย์ก็หยุดปกติ เขาก็มาถามกันว่า อันกรณีเป็นหมอนวดหรือหยังจั่งซี้ นู่นนั่นนี่ มีสิทธิ์หยุดบ่ ก็มีสิทธิ์หยุดปกตินะคะ ใครๆ เขาก็หยุดงานกันเนาะวันนี้เนาะ มีแต่ข่อยเนี่ยแหละเฮ็ด 2 ชั่วโมง เพราะว่าหยัง เฮาเฮ็ดเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้จ้างไผเนาะ เออ เฮ็ดก็ได้เงินเจ้าของ ก็เลยเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยมานั่งเม้ามอยแวะๆ นี่ล่ะ ตามประสาข่อย ตามประสาอีฉันนะคะ ส่วนพ่อใหญ่อ้วนลาวก็บ่อยู่ ลาวก็ไปตามประสาลาว สวัสดีบ้านฟ้าค่ะ เฟซบุ๊กผู้ใดสิ เฟซบุ๊กทำไมมันชอบขึ้นว่า slow connect ล่ะ TikTok ไม่มีปัญหา YouTube ไม่มีปัญหานะคะ ขึ้นสามช่องเลย เอาซิกับฉัน เออ เอาซิกับฉัน ยังเหลือกล้องว่างอีกตัวหนึ่งจะขึ้นช่องอะไรนี่ <laughs> บ้าบอคอแตกมากเลยกับเลยาเนี่ย มื้ออื่นผู้ใหญ่บ้านก็สิไป กทม. ไลฟ์ขายของกับเป็ด โอ้ย เพิ่นอัน งานเพิ่นหลายอยู่ตัว มื้อคืนเพิ่นก็เล่นคอนเสิร์ตอันพัทยาฮอดตี 4 พุ้นบ่แม่นบ่ แล้วก็เห็นคิวงานออกมา คิวงานก็ยังแบบว่า คิวงานก็ยังแน่นอยู่เด้ ข้อดีของเพิ่นคือศิลปินเพิ่นแยกย้ายกันไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยอยากอมสนุดเด้ แต่ว่าข้อยย้านบ้านต่อตอนบล็อกข้อยเนี่ย สวัสดีค่ะ ต่อตอ รัชดา สวัสดีค่ะ บ๊อบบี้ สวัสดีค่ะ ผู้ใดอยากขึ้นก็แอดจอยมานะ เพราะว่าของข้อยยังเป็นล็อกอยู่ ไม่สามารถเป็นโฮสต์ได้นะคะ เชิญใครก็ไม่ได้นะคะ อัน เอาผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปเปลี่ยนบรรยากาศไลฟ์สดไปไลฟ์อยู่อันพูลวิลล่าบ่แม่นบ่ พูลวิลล่าบ่ได้คนเช่าพักติ บ่ได้เงินนำอันนั้นบ่ ค่อยสิพากันหอบกันไป คือบ่ไลฟ์อยู่เฮือนน่ะนะ แม่นบ่ล่ะ อันสตูดิโอก็เห็นแล้ว สิพากันหอบให้มันไปเสียค่าน้ำมันเฮ็ดหยัง โอ้ย แนวบ่สร้าง เว้ามาละ สาระแนกับเขาอีกแล้ว เลยาว่าซั่น สงสัยข้อยใส่คอนแทคเลนส์กลับด้านพี่น้อง ข้อยคือเป็นเคืองๆ วะ สงสัยใส่คอนแทคเลนส์ สวัสดีบ้านฟ้า สวัสดีบ้านแดง สวัสดีบ้านดำค่ะ เรยาไม่มีอะไรมาขายนะคะ มีแต่ความเม้ามอยจกตาวนไปนะคะ ผู้ใดมีคำถามช่วงนี้เข้ามาถามตอบ แต่ว่าหลังวันที่ 17 หลังวันที่เท่าไหร่วะ 17 พฤศจิกานะ บ้านฟ้าจะย้ายไปไลฟ์ที่ช่องทิชาพัฒน์นะคะ ช่องเลยานี่จะไม่ค่อยไลฟ์นะ นานๆ ก็แทบจะไม่ไลฟ์เลยแดะ แทบจะเลยแดะว่าซั่น ขอนแก่นฝนตกสองมื้อแล้วจ้า สโลวีเนียแดดออกอยู่พี่น้อง แต่แดดก็บ่ทำงานดอก มื้อวานนี่ครึ้ม เออ มื้อคืน มื้อนี้ก็บ่มีหยัง โอ๊ย ใครจะไปไหนเนี่ย บ้านฟ้าน่ะ คืนนี้มีที่ไหนหรือเปล่า ข้อยก็ไปเบิ่งว่า เขามีโปรแกรมงานฮาโลวีนปาร์ตี้เนาะพี่น้องเนาะ ทำไมไม่แต่งหน้า ทำไมไม่ลงรองพื้นวันนี้ เพราะว่าเผื่อมีเพื่อนชวนไปฮาโลวีนเนาะ ก็สิไปสภาพหน้าสดเนาะ ส่ำนี้ก็เป็นผีได้แล้วเด้พี่น้อง เออ อันไปหน้าสดก็สิเป็นผีได้แล้วเด้ บ่จำเป็นต้องอิหยังเด้ แม่นบ่ ป้ามุกกลินไปไหนเนี่ยป้ามุกกลินไปฮาโลวีนปาร์ตี้ไหมคืนนี้ ถ้าไปทักมาหน่อยนะ แต่อย่าไปดึกนะ ไม่สู้นะจ๊ะเพราะรู้ตัวว่าแก่แล้วแก่แล้วไม่สู้ อัน งานปาร์ตี้ก็เริ่มแต่4 ทุ่มพุ่นแหม4 ทุ่มนั้นเวลาข่อยกินเหล้าเมานอนละแหมจักไผสิไป เนาะแต่เพื่อนฝูงทั้งริเบนาก็เห็นกินเหล้าหัวซักทวนอยู่ แต่วันเสาร์หน้าอีฉันก็จะไปซาเกรบนะคะ เสาร์หน้าจะไปซาเกรบ งานไม่จัดแต่ก็จะไปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความบันเทิงและสุขสันต์ของอีฉันนะคะอีฉันก็จะไปตามป่องตามหอย อันพ่ออยากเฮ็ดคลิปชะนีป้ายยาไปด้วยใช่ไหมนี่ชะนีป้ายยาบัตเตอร์นะคะ กลิ่นนี้หอมค่ะ <laughs> ไม่ได้ขายของหมอม้อยไปซื้อๆพี่น้องจ้ะ Q&A พูดอยากถามอะไรถามมาช่วงนี้พร้อมตอบคำถาม Tap to invite owner your broadcast ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดนี่จะมาขอขึ้นกับฉันบ้านฟ้านี่มันขึ้นด้วยกันได้ด้วยเหรอ ขึ้นด้วยกันได้ด้วยเหรอโอ้ขั้นพี่น้อง ผู้ใดเนี่ยเนาะสวัสดีค่ะ คุณพรมสโม ชื่ออะไร อ่านไม่ออกนะนี่คอยว่าขอยใส่คอนแทคเลนส์ผิดด่านแห้งๆได้มั้ยนี่เปิดโอกาสให้ตอบคำถามขึ้นมาไลฟ์มา say hi กันเฉยๆสวัสดีนิพาวันทนสู้ ไลฟ์สามช่องทางไปตามหรือยัง YouTube บ้านแดงบ้านดำไปตามด้วยนะจ๊ะ โอ้รวดมิน่าล่ะ เขาเจ้าอัน เนี่ย เบิ่งพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งข่อยหมู่เจ้าเบิ่งข่อยว่าข่อยจักช่องทาง <laughs> อันนี้บ้านดำ <laughs> ส่วนอันนี้บ้านฟ้า อันนี้บ้านฟ้าหมู่เจ้าว่าข่อยใส่โทรศัพท์ที่เครื่องสามเครื่อง เดี๋ยวรอหลังคริสต์มาสจะไปซื้อมาอีกสองเครื่องค่ะมวนมวนเด้อฮาโลวีนคิดฮอดบ่ได้ไปดนดอก คิดฮอดบ่ได้คิดฮอดบ่ได้ไปดนดอกเลยย่ามีคนมาแอบอยู่ในบ้านฮักบิ๊กอังมาลีแฝงอยู่ เอาก็ให้ก็มันเป็นสาธารณะเนาะหรือเปล่าก็อยู่ก็ให้นางอยู่ไปตัวนางก็สิสนใจฉันตัวนางค่อยมาแอบอยู่เนาะก็อยากรู้ความคืบหน้าความเป็นไปก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ยังไปแอบอยู่บ้านนั้นบ้านนี้เลย ก็ให้เขาเห็นไปเถอะมันไม่ได้มีอะไรเป็นความลับปิดบังเนาะมันไม่มีอะไรเป็นความลับ ก็ ใครจะแอบอยู่บ้านฮักใครก็ไอ้นี่ เออเมื่อวานผู้ใดเนาะถามข่อย เขาจะถามข่อยว่ายายว่าซั่นเลยย่าจะรู้เรื่องอยู่บ่มาดามทางอันมาดามมาดามมาดามทางอันฟินแลนด์ทางใดเขาเจ้าอันเออบ่แม่นทางไหนวะข่อยก็บ่รู้คือกัน อันว่ามาดามทางเมืองนอกเขาจะผิดกัน ฉันบ่รู้จ้า บ่รู้เด้ออย่ามาถามข่อยเรื่องมาดามผิดกันเด้อฉันบ่รู้จ้า พอข่อยก็เฮ็ดช่องของข่อยไปมอเงาะแม่แงะเนาะจ้าบ่ได้อีหยังนะจ้า อีฉันไม่ทราบอีฉันอ่านข่าวเล่าข่าวก็อ่านเอาตามเนื้อหาที่เราเห็นจากโลกโซเชียล คือกันนี่ล่ะจ้าอ่านแล้วก็มาคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็เว้าพื้นไปตามประสาฉันเพราะฉะนั้นไม่รู้จักใครนะคะเพราะอีฉันไม่ใช่สายมาดามนะคะอีฉันเป็นคนธรรมดานะคะ อีฉันเป็นชาวบ้านอีฉันเป็นอีป้าข้างบ้านค่ะ อีฉันเป็นอีป้าข้างบ้านนะคะ นิพาวัน กดติดตามช่องทิชาพัฒน์เพนพิมพ์หรือยังบ้านฟ้าน่ะ Facebook ใหม่นะคะ โอ้ยพี่น้องจ้าไปกดติดตามทิชาพัฒน์เพนพิมพ์ให้หน่อยนะ เขาบอกว่าถ้าคนตาม 5,000จะได้อะไรวะผ่านด่าน5เหรอ มารีแฝงมาดูมาเบิ่งไผ มารีแฝงมาเบิ่งไผฟินแลนด์กับสวีเดนหยุมกันบ่จ้า อันมารีแฝงมาเบิ่งไผ เบิ่งข่อยติ สวัสดีค่ะคุณสายพินมารีแฝงมาดูใครแฝงมาดูในบ้านฮักเหรอ โอ้ยให้นางเบิ่งโลดนางก็อยากรู้อยากเห็นแหละเนาะ ให้นางเบิ่งโลดนางก็สิอยากรู้ถ้าคนเฮาบ่ใส่ใจกันบ่ก็บ่แฝงไปดอกก็ให้นางเบิ่งโลดก็สร้างนางเถาะ <laughs> นางก็สิมีความเครียดหยังหลายๆอย่างหรือเปล่านางก็สิมีความเครียดหยังหลายๆอย่างนางก็เลยต้องแฝงไปหยอกรู้หยอกเห็นเพราะว่านางก็สิโซ่แซดก็ให้นางเบิ่งไปเถาะจ้าเดี๋ยวนางก็สิเป็นซึมเศร้าเนาะก็ให้นางเบิ่งไปเพราะว่าเฮาอยู่ในกลุ่มบ้านฮักโน่นนั่นนี่เฮาก็มีแต่ความบันเทิงมันบ่พี่น้องมันบ่ได้มีความลับเนาะก็มีแต่เรื่องบันเทิงก็ให้นางมาดูเผื่อนางจะ เบิกบานสำราญในหัวใจเพราะที่บ้านมันก็ไม่มีอะไรน่าดูที่บ้านมันก็มีแต่คนไข่อึงลึงเกาะกินใช่ไหม แฝงไว้ลอกการบ้านมีฝรั่งทางนี้เป็นตาย่านบ่ มีฝรั่งทางนี้เป็นตาย่านบ่น้อง ฝรั่งทางนี้เป็นตาย่านตาย่านจังไดเนาะ อันฝรั่งก็คือบ้านเฮาล่ะจ้ะมีทั้งคนดีคนเป็นตาซังคือกันเบิด แต่เขาเจ้าบ่ค่อยอันรุนแรงคือบ้านเฮาดอกอันเขาเจ้าก็ส่วนตัวไผส่วนตัวมันเนาะ อันแต่ว่าข่อยก็บ่ถูกทาสกับซุมมุสลิมปานใดดอกข่อยนาย พี่คนใต้บ่ โอ้ผีฝรั่งทางนี้เป็นตาย้านบ่น้องโอ้ยผีฝรั่งบ่เป็นตาย้านจ้าบ้านข่อยอยู่ใกล้สุสานเด้ผีตาย้านฝรั่งบ่เป็นตาย้านดอกจ้าผีฝรั่งมีแต่กินเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็ม่วน บ่มีเป็นตาย้านจ้าอันผีประสาบ้านเขาก็บ่เป็นตาย้านเด้อผีประสาบ้านเขาแปนวางเทียนวางอันนี้อันทำความสะอาดได้สุสานนี่ บ้านข่อยอยู่ติดสุสานสุสานมาริบอมีสองอันใหญ่เนาะอันอยู่นี่อันนึงแล้วก็อยู่พุ่นอันนึง ไอ้เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มีอยู่ทั่วไปแต่ว่ามันก็สะอาดสะอ้านอะเนาะเขาก็มี เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เขาเจ้าวางดอกไม้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็วางดอกไม้ธูปเทียนเนาะ อวิรุธฝอยหยังเนาะจ้าสวัสดีค่ะอวิรุธฉันไลฟ์สามช่องแกสามช่อง ฉันไลฟ์สามช่อง บ้านฟ้าบ้านดำฉันก็เมาท์มอยไปตามประสาฉันแหละจ้ะวันว่าง ฉันว่างเนาะฉันว่าง ฉันว่าง สวัสดีอวิรุธนะคะ เพื่อนนะคะ อันสิได้เปลี่ยนคอนแทคเลนส์ข้างกันนะเครื่องตาแม่ มาดูเวลาบิ๊กพาสาวไปกินข้าว โอ้เขาก็ไปธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็ไปธรรมดาโอ๊ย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 ข่อยคือเครื่องตาวะข่อยคือเครื่องตาวะข่อยใส่คอนแทคเลนส์กลับด้านนี่โอ้ยมันปลิวแล้วขออนุญาตนะจ๊ะแป๊บหนึ่งน้ำยาล้างคอนแทคเออดีละอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์แกนะสาวเลยาคอมเมนต์ตัวไหนจ้ะคอมเมนต์ตัวไหนที่ไม่ได้อ่านเอ่ยก็ว่าอ่านหมดอยู่นะ มีคนมาแอบอยู่ในบ้านฮักฟินแลนด์สวีเดนหยุมกัน มาดูบิ๊กเวลาไปอ่านคอมเมนต์เนเลยาอ่านอยู่จ้าอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะข่อยเป็นคนอ่านคอมเมนต์ไวตัว เนี่ยข่อยอ่านสามช่องพุ่นก็เก่งบ่ข่อยเก่งเด้เนี่ยข่อยอ่านสามช่องพุ่นเดี๋ยวข่อยเท่าไหร่ไอ้รอคริสต์มาสข่อยสิซื้อโทรศัพท์อีกสองเครื่องพี่น้องจ้าเพราะว่าข่อยมีTikTok อีกสองช่อง ซื้อมันสามดีกว่า เพราะว่า Facebook มีสาม Facebook มีสองเออ Facebook มีสองเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์อีกสามเครื่อง <laughs> เอามันคักๆเอามันทุกช่อง เออ นะคะ ตามภาษาอีฉัน ฉันก็ลงคอกนาพิษเด้เนี่ยไอ YouTube เคาะเคาะได้ บ้านฟ้าเคาะได้ เออ บ้านดำ เออ เอามันทุกสองผุนเอากับเลยาบอบัดนี้ <sighs> มาทักทายเป็นกำลังใจซึ่งจ้าลูก
Can go to Kino with Measure.
ก็ได้
It starts at 6:50, but if Ada not come home, we can walk there.
Wanna go to Kino?
Yeah.
Can I go with you?
Yeah.
What the movie?
Chainsaw Man.
ฮะ
It's anime movie. Look, I'm cosplay.
ว้าว Come to say hi to FC หน่อยเร็ว for your cos FC ว้ายใส่คอสเพลย์มาพี่น้องเอ้ยลูกฉันใส่ F คอสเพลย์มา โอเค then.
If you go, you can order taxi.
Yes, I can order taxi. Then how to say, I will go to sit and drink with you outside in the kino because I don't like anime.
You know, like it's good anime.
โอ้ยอย่าว่า ฉันสิไปกินเหล้าสาว
Also Neja also going cosplay.
เออ You should to wear something under your leg. Okay, good. How? I have some bodysuit. You can wear bodysuit first. I have which one?
No thank.
Is the bed color. It's Mercelopia.
No, I can take your pizza for when we go home.
ไว้จะเป็นเบายาก Come to say hi to FC ให้มามาเร็วๆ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 เดี๋ยวมาม่าพาไป FC will see how you wear cosplay please พี่น้องมาเบิ่งลูกสาวฉันพี่ดิตุ๊กไข่มาหรอมาหรอมาหรอพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวฉันใส่คอสเพลย์จ้า
Oh.
Which one you wear? You can tell them what the name of this.
Why you have four? I mean three.
Three. Three. โอ้ยพี่น้องมาสวัสดีก่อนเซดีสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีก่อนค่ะ
Oh.
Oh, sorry, sorry.
You untie, You have to fix.
Oh, sorry. Oh, yeah. สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
What's your name?
Pio.
There is TikTok.
I see.
There is TikTok. Here is YouTube. Here is Facebook. สวัสดีค่ะ everybody. How old are you?
13.
13 อยู่ปไหนคะ What the grade you study?
8.
8 นะคะ อยู่ป 8 ค่ะ อายุ 13 ค่ะ วันนี้มานั่งกับแม่เพราะว่า she wanna go to kino นะคะ อยากจะไปโรงหนังนะคะ คนสวยโชว์ตัวหน่อย เห็นไหม FC said เลปปุนซะ can tell me
I can go now.
สวยมากค่ะ เอา say goodbye for FC ก่อนค่ะ
Bye.
สวัสดีค่ะก่อนรถค่ะ
What? สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Is mean ขอบคุณค่ะตุดีเออขอบคุณค่ะไข่ปลานกนกนก
Okay.
your grandma มา to do this one also when you สวัสดีขอบคุณค่ะ อย่างนี้ ขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
เออฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยส้นกล่องกุศนอลูกอีเศรษฐีอื้อ <laughs> ลูกสาวสวยมากโอ้ยล่อเอาพี่น้องล่อเอา มันมา เขา
You have hairbrush.
Hair blood in the on the chair อันล่อเอาพี่น้อง ถ้าว่าสันเขามาสิเขามานำเฮาเขาอยากไปอันนั้น เขาอยากไปเบิ่งหนัง เขาอยากไปเบิ่งหนัง6 โมงแต่งตัวคอสเพลย์นี่อยากไปเบิ่งหนังค่ะ อันว่าถ้าพ่อบ่มาแม่พาไปแม่ก็สิไปนั่งกินเหล้านั่นนะแม่ก็สิไปนั่งกินเหล้าเก๋ๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านก็เซ็งเนาะนะจ๊ะแม่ก็สิไปนั่งกินเหล้าเก๋ๆรอลูกข้อยบ่ไปเบิ่งเด้อหนัง ลูกสาวสวยมากค่ะ สวยอยู่จ้ะสวยแห่งบอกยาก3 มื้ออาบน้ำทีหนึ่ง <laughs> เว้านำยากเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิไปข้อยก็สิใส่คอสเพลย์คือกันละมื้อนี้เออข้อยก็สิใส่คอสเพลย์ข้อยก็มีชุดแม่บ้านเด้พี่น้องข้อยสิใส่ชุดแม่บ้านไป <laughs> เดี๋ยวข้อยสิลงไลฟ์ข้อยสิไปโทรหาแม่ยายมุกกะลินชวนแม่ยายมุกกะลินไปนั่งกินเหล้าก่อนนะเก๋ๆขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูอีฉันจะไปแต่งหน้าดีกว่า เนาะไปใส่คอสเพลย์เดี๋ยวเจอกันที่โรงหนังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกช่องทางค่ะ บ๊ายบาย